หากใครคิดว่าการล้างหน้าคือการใช้โฟมหรือเจลขัดถูบนใบหน้า แล้วผิวจะสะอาดหมดจด แต่แท้จริงแล้วอาจทำให้ผิวระคายเคือง เพราะมือที่สัมผัสและถูบนใบหน้า อาจเป็นสาเหตุให้ผิวเกิดริ้วรอย และทำให้รูขุมขนกว้างได้ วิปโฟมเนื้อนุ่ม เทรนด์การล้างหน้ารูปแบบใหม่ มีวิธีล้างหน้าที่ช่วยลดการเสียดสีบนผิวหน้า และยังช่วยให้ผิวสะอาดอย่างอ่อนโยนด้วย นั่นก็คือ อิลาสตินโฟม ซึ่ง cleanser ของเอสโมเน่ก็ทำเป็นอิลาสตินโฟมได้ มาลองตีอิลาสตินโฟมกันเลย วิธีที่ 1 ใช้มือถูกันเพื่อให้เกิดฟองโฟม วิธีที่ 2 ใช้ตัวช่วยคือ ตาข่ายตีโฟมหรือแปรง ข้อดีของอิลาสตินโฟมคืออะไร บางคนอาจสงสัยว่าล้างหน้าด้วยอิลาสตินโฟมต่างจากการล้างหน้าแบบปกติอย่างไร คำตอบอยู่ตรงนี้ เนื้อฟองโฟมละเอียด ทำความสะอาดลึกล้ำ ผสานไฟโตจีสเต็มเซลล์จากดอกเอเดไวส์กระตุ้นพลังงานเซลล์ผิวตื่นและสร้างพลังงาน ลดความเครียดของเซลล์ผิว ทำให้เซลล์ผิวหน้าผ่อนคลายอารมณ์ดี ฟองวิปโฟมมีอนุภาคเล็กและละเอียดกว่าโฟมธรรมดา จึงล้างสิ่งสกปรกที่ตกค้างบนใบหน้าได้อย่างทั่วถึง เพลิดเพลินกับการล้างหน้าได้นานขึ้น เนื้อฟองนุ่มทำให้เราสนุกกับการนวดผิวหน้าได้นานยิ่งขึ้น จึงทำให้ผิวหน้าสะอาดขึ้น เพราะด้วย Salmon Ovary Peptide Micropeptide ช่วยเติมเต็มริ้วร่องรอยเล็กบนใบหน้า และ Marguerite Extract เอนไซม์ตามธรรมชาติขจัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพที่สะสมอยู่ตามโครงสร้างผิวส่วนบนสุด เนื้อโฟมที่ละเอียดจึงสามารถเกาะจับสิ่งสกปรกบนผิว และการใช้เวลาล้างหน้านานพอจะช่วยให้ขจัดสิ่งสกปรกได้ลึกล้ำ การระคายเคือง ป้องกันการเกิดริ้วรอย ช่วยให้ผิวหน้านุ่มน่าสัมผัส ด้วย Natto Gum Extract เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวชั้นบนกระชับรูขุมขน ดังนั้นสาวๆจะรออะไร มาตีฟองโฟมกับ CLAIRE ELASTIN FOAM ของเอสโมเน่เลยดีกว่า CLAIRE ELASTIN FOAM ทำความสะอาดลึกล้ำ มอบผิวหน้านุ่มชุ่มชื้นยิ่งกว่าที่เคย